เนี่ย
เผ็ดจึงแซ่บเลยแม่
<laughs>
คนไทยจีบอยากนะมื้อนี้
ไปอาลาด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิหล่าพาแซ่บบายแอนนี่มากินค่ะพี่น้องมือนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องไม่กินนี่เลยตำซั่วใส่หมูยอจ้ะพี่น้อง โอเค ขากันเง่าเง่า นี่ใส่กัน
ยาวคือแม่
มีแนวแก่เผ็ดน้ำเนื้อจ้ะพี่น้องนี่เป็นขนมหวาน นี่ ยั่วๆคันกินเผ็ดกับซิมิโอ้โห ของหวานให้กินนะจ๊ะมีหลายอย่างหลายแนว มีกะมา น้องมีนกินเลยลูกซิมมันกันนะแม่ตำแซ่บบ่ อืมดู อืม
อืม
แซ่บบ่
แซ่บแม่คือตำแซ่บแท้
อืมแม่
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเลยแม่
<laughs> กินเป็นบ่มาหอย
เป็นไงจะบ่กิน
อืม เตาสมัยใหม่ เอาของหวานมาตั้งไว้ อยู่ๆเลย โอ้ตั้งมาได้พี่น้องเอามาไปข้างล่างก่อน โอเค คนถ่ายคลิปกับถ่ายไปอ่ะ
คนไทยจีบอยากนะมื้อนี้
กินบอกให้ไง กินเป็นบ่
อืมคือบ่กิน
อืม
ฮะ
หืม
ฮะ
เผ็ด ไปอาลาด ลูกสาวไปอาลาจ้ากินตำโอ้โหทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เผ็ดเปรี้ยวหวาน กินอันนี้เลย อันนี้สิเป็นอันนี้ได้จ้ะ
ขนมหวาน
สมหวัง หืมหืม
แล้วก็เอาแต่สีขาวเลย
มาแล้วเอาเฉาก๊วยที่ดำเดี๋ยว
สีขาว
หืม
จะเอาแต่สีขาว
หืม อืมแซ่บบ่ อืม สมหวัง อืม
กินอีก
อืม หวานเย็น อืม ตักเอา น้องหลงน้องมาดูดไปตอนนี้
มันเป็นหลอนอะ
อืมอืม
แม่มันได้ยินเสียงลูกชิ้น
อืมอืมแค่นี้แหละค่ะพี่น้องอีกผู้นึงนะเพชรแห้งจ้ะเพชรแห้งบอกว่าจะยินเสียงปิ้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 งไอศครีมมาอยากกินไอศครีมอีกแล้วพี่น้องโอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้แค่นี้แหละค่ะอย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นถูกใจกับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อิหล่าต่อไปในเด้อค่ะฝากช่องน้อยๆช่องนี้เด้อค่ะขอบคุณครับก่อนลูกขอบคุณค่ะบ๊ายบายไปซื้อไอศครีมก่อนพี่น้องผู้หนึ่งอยากกินไอศครีมแล้วหนึ่งวันพันเรื่องจ้า